ดูกันต่อนะคะเมื่อวานนี้ค่ะมีงานประกาศรางวัลกีตาร์แม็กอวอร์ดนะคะซึ่งก็มีศิลปินหลายท่านไปรวมไปถึงคุณป๊อบปองกูลนะคะซึ่งเป็นที่จับตามองนะคะซึ่งคุณป๊อปเนี่ยได้ไปขึ้นร้องเพลงนะคะโชว์3เพลง
ค่ะ
ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยโอ้โหโดนมากจริงไม่ว่าจะเป็นภาพจำ
อืม
ยิ่งฉันไม่รู้ยิ่งต้องทำรวมไปถึงเพลงปล่อยนะคะ
เออ ค่ะ
ในระหว่างที่ร้องไปเนี่ยพี่ป๊อปก็พูดเข้าเพลงอ่ะอย่างเช่นแบบยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำพี่ป๊อปบอกว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนยังจะรักผมแบบเดิมหรือเปล่า
ค่ะ แล้วด้วยความว่าเนื้อเพลงพี่ป๊อปแต่ละเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ล้วนแล้วแต่เขาโดนกระทำทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่นะคะซึ่งตอนท้ายที่สุดแล้วค่ะเป็นช็อตที่พิธีกรคุณแจ็คไรเดอร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาถามความรู้สึกคุณป๊อปหลังจากที่คุณป๊อปได้ร้องเพลงทั้ง3เพลงไปนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะในช่วงที่เรียกว่าไคลแม็กซ์จริงคุณป๊อปถึงกับร้องไห้แล้วก็เดินเข้าหลังเวทีเลยค่ะไปชมภาพนั้นกันเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ คนในวงการเพลง ให้กำลังใจคุณเยอะมาก ถ้าไม่ใช่ป๊อบปองกูลเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นภาพออกมายังไง คุณมีอะไรจะพูดถึงกำลังใจทั้งหมดที่คนในวงการดนตรีส่งมาให้ ท่านผู้เกียรติครับป๊อบปองกูลครับผม
เป็นช็อตที่แบบบีบหัวใจเหมือนกันเนาะ
คือมัน ไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกออกมายังไงมันพูดไม่ออกแต่รู้แหละว่าป๊อปเองก็รู้สึกขอบคุณกับกำลังใจที่ทุกคนส่งมาในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะพี่ป๊อปก็คว้ารางวัลนะคะศิลปินชายยอดเยี่ยมจากเวทีกีตาร์แม็กเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้นะคะเพื่อนซีคุณลุลาก็ไปด้วยลุลาพูดดีมากเลยนะคะว่าแบบการที่คนเราผิดแล้วตั้งสติออกมาพูดต่อหน้าคนน่ะทั้งหมด
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นลุลาเองเนี่ย control ไม่ได้แน่นอนควบคุมไม่ได้แน่นอนแต่ก็เป็นกำลังใจให้คุณป๊อปนะคะก็มีสุภาษิตไทยที่บอกว่าคนล้มห้ามข้ามนะคะก็ไปฟังลุลาให้กำลังใจคุณป๊อปปองกูลเพื่อนซีกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่คนเป็นศิลปินนะคะมันจะมีความอ่อนไหว แล้วเราก็รู้ว่าเขาก็รู้ว่าเขาทำผิดแต่ว่าการที่เราจะต้องมายืนหน้าคนเป็นร้อยเป็นพันแล้วก็บอกว่าตัวเองแบบทำผิดอะไร เราเชื่อว่าเขาน่าจะแบบ หัวใจแตกสลายเป็นเรายืนตรงนั้นเราประคองได้ไม่ดีเท่าเขาแน่ๆเราก็เลยห่วงแค่ว่าเพื่อนจะรับความกดดันได้ไหมทุกคนมันมี dark side อะเราก็มีแล้ววันที่เราแบบ dark อะไรเงี้ยเพื่อนก็อยู่ข้างๆเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็คุณป๊อปค่ะก็พรุ่งนี้จะมีแถลงคอนเสิร์ตที่บอกว่าจะล่มไม่ล่มแล้วนะคะสี่แยกปากหวานนะคะก็คงจะมีสัมภาษณ์มาฝากแฟนๆแน่นอนเกี่ยวกับคุณป๊อปปอง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ